วันนี้ว่าจะ burn แคลอรี่ออกไปสัก200แคลอรี่ วันละ200แคลอรี่เมื่อวานได้100กว่า160กว่าแคลอรี่ อันวันนี้เผื่อทานของหวาน <laughs> เมื่อคืนนี้ทานลำไยไปประมาณ10กว่าลูก เช้ามานี่เดี๋ยว burn ออกหน่อย burn ออกสัก200แล้วกัน ตอนนี้ speed อยู่ที่ 6.5 นะ 3.81 กิโลเมตร 36.39 นาที185 แคลอรี่ อ่ะลองดูไหม ว่าจะ เมื่อกี้ขึ้น speed ที่7โอ้โหแรงเร็วมากสมัยก่อนเนี่ย วิ่งได้ วิ่ง7 7ครึ่ง ตอนนี้วิ่งไม่ได้นะ ตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้วรู้สึกมัน speed มันเยอะเกิน มัน overload มัน over แรงของเรา ประมาณการว่าน่าจะ40นาทีนะ จาก200แคลอรี่น่าจะอยู่ที่40นาที น่าจะขึ้นอยู่ที่4กิโลเมตร เดี๋ยวก็จะ ลด speed ลงมานะ ตอนนี้ได้190แล้ว เดี๋ยวก็จะลด speed ลงมาจาก 6.5 ก็จะ ค่อยๆลดลงมานะเพื่อนๆอย่าไปลดทีเดียวนะค่อยๆลดลงมา อย่างเงี้ย จาก 6.5 เมื่อกี้ก็ลดลงมาเป็น6นะเป็น6แล้วก็อีกสัก1นาทีหรือครึ่งนาที ก็ลดลงเรื่อยๆอ่ะ ลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าเวลาเราลงเครื่อง เราจะได้ไม่ ภาษาเราเรียกว่าหัวดวน หัวสกิเทียม ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ เวลาลงเครื่องเราจะได้ลงสบาย ถ้าเรา speed สูงๆแล้วเราไปลดเลยทีเดียวนี่ เราจะลง ไม่ดีต่อการก้าวเดินเท่าไหร่ เนี่ยเราก็จะลดลงเอง195แคลอรี่แล้ว เราต้องการ200วันละ200เหลืออีกนาทีกว่าๆก็จะได้40นาที อีก5แคลอรี่ ก็จะได้200แล้วเพื่อนๆนะ อันนี้มันตัวเลขมันอาจจะ กระดุกกระดิกนะ เป็นเพราะว่ามันผ่านจอมือถือ มันก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ลด speed ลงค่ะ การลด speed ลงมาแคลอรี่มันก็จะช้าลงนะเพื่อนๆ แต่เวลามันก็จะเดินปกติ แล้วก็ระยะทางก็จะช้าลง แคลอรี่ก็ช้าลงค่ะ 4 กิโลเมตรละ 199 แคลอรี่ 200 บิงโก แต่เราก็ต้องการ 40 นาทีนะคะ เราลด speed ลงมา การลด speed ก็ลดลงไปเรื่อยๆ แต่เวลาก็เดินปกติค่ะ เวลาเดินปกตินะ ลด speed ลงมา บิงโก 40 นาทีแล้วเพื่อน ค่อยๆลงนะเพื่อนๆนะ กดลงเรื่อยๆ ค่อยๆฮะ มันจะให้จนกระทั่งถึงสุดท้ายว่าเหมือนกับการก้าวเดินปกติ เวลาเราลงจากเครื่องเราจะได้ไม่หัวขมำภาษาไทยเรียกหัวขมำ โอเค วันนี้บรรลุเป้าหมายนะคะ สวัสดีค่ะ